สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของทางสมาคมกู้ภัยหนองกี่นะครับ ก็กำลังดำเนินการนะครับ เอาข้าวนะครับมา อ่าบริการพ่อแม่พี่น้องที่อยู่โรงพยาบาลอำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นอ่าช่วงเทศกาลถือศีลกินเจนะครับ สมาคมกู้ภัยหนองกี่ก็ได้ทำอ่าอาหารเจเป็นโรงทานนะครับ ไว้คอยประกอบอาหารนะครับ ไว้คอยบริการพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหนองกี่และอำเภอใกล้เคียงนะครับคุณผู้ชมครับ สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็อยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็ได้นำอาหารเจนะครับ พร้อมกับน้ำดื่มนะครับ มาคอยบริการพ่อแม่พี่น้องที่มาใช้บริการโรงพยาบาลอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับนำโดยคุณชินรัตน์พันธ์สำริด นายกสมาคมกู้ภัยหนองกี่ของเรานะครับ
เอาไปเอาน้ำขึ้นนี่เลย
ครับนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสมาคมกู้ภัยหนองกี่ของเรานะครับ ก็อ่าขยันขันแข็งกันนะครับในช่วงเทศกาลกินเจนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขยันขันแข็งกันตื่นแต่เช้าเลยนะครับตีสามนะครับ ป่านนี้ก็ยังไม่ได้เสร็จเลยนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหนองกี่จะไม่ได้ทานอาหารเจกันนะครับ นี่ก็เป็นโรงทานอีกหนึ่งจุดนะครับ โดยปีนี้นะครับทางท่านนายกสมาคมกู้ภัยหนองกี่ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับ การข้ามถนนนะครับ เกรงว่า จะข้ามถนนแล้วจะไม่ปลอดภัยนะครับ ก็เลยตั้งเป็นจุด นะครับ คอยบริการโรงทานอาหารเจนะครับ กันอยู่ สาม จุดหลักๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง จุดโรงพยาบาลอำเภอหนองกี่ แล้วอีกจุดหนึ่งก็หน้าร้านสิริพรนะครับ ร้านขายเครื่องบวชขายสังฆทานต่างๆนะครับ หน้าร้านสิริพรถนนสี่สิงหานะครับ
ทานไหม
ครับ เป็นอาหารเจจากสมาคมกู้ภัยหนองกี่ครับ ครับ
เรามีบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงพรุ่งนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญเลยนะคะคุณอาเชิญเลยนะคะ ค่ะตรงนี้มันจะไม่สะดวกก็เลยก็เลย เดี๋ยว ก็ เอาได้เลยได้เลยได้ค่ะเราจะมีทุกมื้อนะคะ ทุกมื้อ ค่ะเอาเลยได้เลยค่ะ เดี๋ยวกลางวันจะเป็นผัดหมี่ฮ่องกงผัดหมี่ฮ่องกงกลางวันนะคะแล้วก็มื้อเย็นก็จะมีน้ำกลางวันกลางวันจะมีผัดหมี่ฮ่องกง
ครับขอบคุณครับหยิบได้เลยนะครับ
ใครจะเอาน้ำอีกก็ได้นะคะ ได้เลยได้เลย เอาได้ได้ได้ค่ะใครมีนะคะ ค่ะ ค่ะค่ะมาทานนะคะ คือถ้าเกิดว่าคุณอาบ้านอยู่ใกล้ตรงไหนได้หมดเลยสิริพรแล้วก็ชุมชนสหตรงชุมชนสหกรณ์ ค่ะแล้วก็มีแต่ถ้าอยู่ฝั่งนี้ก็ไปเอากับหนูที่ตรงสาตรงสมาคมนะคะตรงข้ามกับกรมป่าไม้ค่ะ ค่ะ คุณอาเอาไปเลยนะคะเอาเลยค่ะ
ครับผม
เอาเลยเอาเลยค่ะ
น้ำหยิบได้เลยนะครับ
เอาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ จับฉ่ายมีนะคะคุณป้าแต่หนูไม่พูดถึงมาก โอเคป้ามีถุงใส่ไหม โอเค เอาได้เลยเอานี้เอานี้เนาะเอาข้าวด้วยเนาะ เออเอาจับฉ่ายด้วยเอา อึบ เอาแกงเผ็ดไหมคะ น้ำเนาะ โอเคมีมีมีแจกทุกวันนะคะถ้าก่อนกลับบางทีอาจจะทันตอนเที่ยงตอนเที่ยงจะมีผัดหมี่ฮ่องกงอีกนะคะสวัสดีค่ะ เชิญค่ะมีถุงมาไหมคะครูจิ๋มมีถุงไหมคะไม่มี
จ๋าพี่เอาน้ำไปแจกคนเฒ่าเด้อ
เอาเลยเอาเลยได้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 หนูอ่ะหนูลืมเอาถุงเล็กมา พี่จิ๋มพี่จิ๋มเอาเอานี้ใส่พี่จิ๋มเอาอย่างละอันเนาะค่ะพี่จิ๋มขากลางวันเรามีกลางวันเรามีผัดหมี่ฮ่องกงด้วยนะคะแล้วตกเย็นเราก็จะมีแกงจืดมีอะไรอีกหลายอย่าง
สวัสดีค่ะผู้มารับบริการทุกท่านสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะวันที่สามตุลาคมนะคะ เนื่องจากว่าจะเป็นเทศกาลกินเจเนาะวันที่สามตุลาถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะคะเทศกาลกินเจนะคะของอำเภอหนองกี่ของเราได้เริ่มแล้วนะคะทางกิจกรรมของโรงพยาบาลของเรานะคะมีตู้ปันสุข เติมความสุขให้กับทุกคนนะคะทานเจตั้งแต่สามมื้อเลยคือแต่มื้อเช้ามื้อกลางวันและมื้อเย็นฟรีรับอาหารได้เลยนะคะที่ด้านหลังตึกตรงนี้นะคะที่จะบรรจุไว้ให้แล้วเป็นถุงถุงถุงนะคะหยิบไปแค่พอทานแต่ละมื้อนะคะอาหารของเรานี้นะจะสนับสนุนทุกวันนะคะตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบเอ็ดโดยนะคะโดยสมาคมนะคะ โดยกู้ภัยหนองกี่นะคะแล้วจะมีตู้บริจาคด้วยใครจะร่วมทำบุญบริจาคก็หย่อนที่ตู้ได้เลยนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ทำบุญในเรื่องของการทานเจนะคะการทานเจมีประโยชน์อย่างไรนะคะการทานเจคือเป็นการที่ทำบุญเนาะงดเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะคะแล้วก็เป็นการทำให้ร่างกายของเราเนี่ยคืนสู่สภาพธรรมชาติโดยการทานผักนะคะแต่ผักและอาหารที่เราประกอบนั้นก็จะมีประกอบไปด้วยโปรตีนแล้วก็คุณค่าทางสารอาหารครบถ้วนนะคะอยากเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะมาร่วมทานเจกันนะคะในเทศกาลกินเจในอำเภอหนองกี่ของเราช่วงปีนี้นะคะเสร็จจากภารกิจการตรวจการรับบริการแล้วนะคะหยิบอาหารได้เลยนะคะด้านหลังตึกนี้นะคะด้านหลังห้องตรวจนะคะเดินไปทางฝั่งห้องการเงินแล้วก็เลี้ยวขวานะคะตรงที่เขามีแว่นตาตั้งขายอยู่ตรงนั้นนะคะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะคะทานเจนะคะก็หยิบไปเท่าที่ทานได้ไม่ต้องไปเยอะเดี๋ยวมันจะบูดมันจะเสียเรามีสามารถเติมได้ตลอดนะคะตั้งแต่เช้าถึงเย็นตั้งแต่วันที่สามตุลาคมถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะคะขอเชิญชวนนะคะพี่น้องทุกคนค่ะขอบคุณค่ะเทศกาลกินเจ
ปรบมือให้กับมูลนิธิอะไรนะ
ให้กับมูลนิธิ
สมาคมกู้ภัยหนอง
สมาคมกู้ภัยหนองกี่โดยคุณจ๋า
เอปรบมือหน่อยค่ะ
คุณจ๋าคุยอะไรหน่อย
ไปรับได้เลยนะคะ
อ่าน้องจ๋าคุยหน่อย
ด้านหลังนะ
อ่ะเดี๋ยวคุณสาคุยคุยอ่ะ
ค่ะวันนี้นะคะวันนี้อาจจะฉุกละหุกนิดนึงเพราะว่าเป็นวันที่ทานเจวันแรกนะคะแต่หนูจะมีของมาเติมให้เรื่อยๆนะคะอย่างตอนนี้ก็จะมีเป็นจับฉ่ายแล้วก็มีเป็นผัดถั่วมีเป็นแกงฟักกะทินะคะแล้วก็มีข้าวมีน้ำด้วยนะคะสามารถหยิบได้เลยแต่สักประมาณสิบโมงครึ่งเดี๋ยวน่าจะมีผัดหมี่ฮ่องกงตามมานะคะแล้วช่วงเย็นก็จะเป็นแกงฟักแกงจืดมะนาวดองนะคะแล้วก็น้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะคะของเราจะมีเติมให้ตลอดนะคะคุณลุงคุณป้าสามารถมารับได้เลยเรามีจุดบริการสี่จุดนะคะหนึ่งคือจุดของโรงพยาบาลนะคะจุดที่หนึ่งจุดที่สองอยู่ที่ร้านสิริพรนะคะร้านเครื่องบวชในตลาดนะคะร้านเครื่องบวชในตลาดจุดที่สามนี่อยู่ที่ ชุมชนสหกรณ์สะหลวงนะคะตรงนั้นจะอยู่ตรงร้านค้าชุมชนสหกรณ์แล้วจุดที่สี่ของเราซึ่งเป็นครัวใหญ่เลยเนี่ยเราอยู่ตรงจุดสมาคมกู้ภัยหนองกี่เป็นจุดที่อยู่เยื้องๆกับกรมป่าไม้ตรงกันข้ามนะคะแล้วก็เยื้องๆกับกรมป่าไม้นะคะซึ่งเราเป็นกู้ภัยเป็นสมาคมกู้ภัยเพียงหนึ่งเดียวนะคะในอำเภอหนองกี่นะคะโอเคก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขกายสุขใจนะคะในการทานเจด้วยกันนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ